This is the AGSA FTU Podcast. Reset your mind, reset your life. อัสสลามุอะลัยกุม และนี่คือ AGSA FTU Podcast แค่เปลี่ยนแนวคิดชีวิตก็เปลี่ยนได้
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆที่ให้เราได้กลับมาเจอกับเดือนรอมฎอนอันประเสริฐอีกครั้งนะครับ ซึ่งเป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่มาก ที่เราได้มาพบกับเดือนรอมฎอนอีกครั้งนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ การใช้เวลา ซึ่งการใช้เวลานั้น ในชีวิตของเรา ซึ่งเป็นที่สำคัญมาก ดังนั้นเราต้องรู้จักการบริหารเวลา การแบ่งเวลา ซึ่งยิ่งเป็นเดือนรอมฎอนนี้ ซึ่งการบริหารเวลาของเรานั้นยิ่งสำคัญมาก เพราะว่าเป็นเดือนที่ประเสริฐที่สุดแล้ว ดังนั้นเราอย่าปล่อยให้เวลาของเรานั้นเสียเปล่า เราต้องแบ่งเวลาบริหารเวลาให้เป็น เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดในการใช้ชีวิตของเรา พี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ เดือนรอมฎอนนี้เป็นเดือนแห่งการปรับตัว เดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ดังนั้นเราต้องตั้งเป้าหมายให้เรานั้นเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ อย่าให้เดือนรอมฎอนนี้เป็นเดือนที่เสียเปล่า ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเวลา ในกุรอานก็ได้บอกหลายๆสุเราะห์หลายๆอายัตเกี่ยวกับเวลา มนุษย์เราทุกคนก็มีเวลาเท่าเทียมกันคือ24ชั่วโมง เหมือนกันทุกคน ต่างคนก็มีภาระหน้าที่ ที่ต่างกัน แต่ต้องแบ่งเวลา ให้รู้ คุณค่าของเวลา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แบ่งเวลาออกเป็น3ส่วน ส่วนแรกก็คืออัลลอฮ์ ส่วนที่2คือครอบครัวและ ส่วนที่3ก็คือตัวเอง ในส่วนแรกนั่นคือ อัลลอฮ์คือการทำอิบาดะห์ต่างๆต่ออัลลอฮ์ จะอยู่ในส่วนแรกเลยก็ส่วนครอบครัวนั้น การให้เวลากับครอบครัวการ เยี่ยมเยือน ต่างๆอะไรแบบนี้ก็ส่วนที่3นั้นการดูแลตัวเองก็คือให้ตัวเองคือการดูแลตัวเอง ให้ร่างกายนั้นสมบูรณ์และก็แข็งแรง นะครับแล้วก็ เราอย่าปล่อยให้เวลาของเรานั้นอยู่กับสิ่งที่ไร้สาระมากจนเกินไปนะครับ ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนในการเปลี่ยนแปลงนะครับเราพยายาม อะไรนะคือเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้ มันชินให้มันติดเป็นนิสัย พยายาม อย่าให้เวลาว่างของเรานั้นเป็นเวลาว่างที่ ไร้ค่าที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เรา ต้องฝึกให้เป็นนิสัย ทำให้ชิน เดือนถัดไปเดือนต่อๆไปทำให้เรา รู้สึกนั้นง่ายในการทำอิบาดะห์นั้นๆมีหะดีษบทหนึ่ง กล่าวว่า อับนิอุมัร รอฎิยัลลอฮุอันฮุมากล่าว أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك رواه البخاري ความหมายว่า เราจากอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้จับบ่าทั้งสองของฉัน แล้วพูด ขึ้นว่า ท่าน จงอยู่ในโลกนี้เหมือนท่านเป็นคนแปลกหน้า หรือ เป็นเพียงคนที่เดินทางผ่าน และอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้กล่าวไว้ว่า เมื่ออยู่ในเวลาเย็น ท่านอย่าคอยจนถึงเวลาเช้า เมื่อท่านอยู่ในเวลาเช้าท่านก็อย่าคอยจนถึงเวลาเย็น ท่านจงตักตวงความดี ขณะที่มีสุขภาพ ดี เพื่อยามเจ็บป่วยของท่านและท่านจงตักตวงความดีขณะที่ยังมีชีวิตเพื่อความตายของท่านรายงานโดยบุคอรี ซึ่งหะดีษนี้ จะส่งเสริม ให้มุสลิม ให้เรานั่นปฏิบัติ ตอนยังมีชีวิตอยู่หรือตอนยังมีเวลาอยู่ จะเห็นได้ว่าหะดีษนี้ จะสอนถึงว่าโลกนี้เป็นเพียงแหล่งพำนักชั่วคราวและเป็นเพียงทางผ่าน จงรีบทำความดีเมื่อยังมีโอกาส เวลาเป็นสิ่งที่มีค่าเมื่อผ่านไปแล้วไม่สามารถเรียกเอาคืนกลับมาได้ ซึ่งโลกนี้เป็นแหล่งที่มนุษย์ แข่งการทำความดีนะครับ ซึ่ง เราอย่าปล่อยให้เวลาว่างของเรานั้น เป็นเวลาว่างที่ ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับเราเลย เราจงหา เวลาว่างของเรา เช่นเวลาว่างของเราอิสติฆฟาร์ ซิกรุลลอฮ์อะไรก็ได้ ทำให้เรานั้น อย่างน้อยเวลาว่างของเรานั้นได้เกิดผลบุญ ไม่เป็นเวลาว่างที่เสียเปล่า ในเดือนนี้เป็นเดือนรอมฎอนทุกคนก็น่าจะ หาเวลาอ่านอัลกุรอานอยู่แล้วนี่ ส่วนเวลาอย่างอื่นอีกก็ให้พวกเรานั้นพยายาม ตัวเองเช่นละหมาดกิยามุลไลล์ตะฮัจญุดอะไรต่างๆละหมาดสุนัต ให้ทันเท่าที่เรามีความสามารถนะครับ ก็ <coughs> อย่าลืม ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์นั้นให้เนียมัตกับเรามากมายความโปรดปรานอะไรต่างๆให้เราอย่าลืมชุกร ก็อัลลอฮุอาลัมครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Do.